สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดสาเหตุไม่ขอไปร่วมงาน แต๊งค์ พงศกร ประกาศชัดไม่ไปร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมเพราะเหตุนี้ จากคนรักเก่าวันนี้กลับกลายมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี และหวังดีช่วยเหลือกันเสมอสำหรับแต๊งค์ พงศกร อดีตแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดา ที่ล่าสุดได้ควงคุณแม่และครอบครัวไปล่องเรือเจ้าพระยานำดอกไม้ไปร่วมแสดงความไว้อาลัย เพื่อส่งแตงโมครั้งสุดท้ายที่ท่าเรือพิบูลสงคราม นอกจากนี้แต๊งยังได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่ขอไปร่วมงานไว้อาลัยของแตงโมว่า ที่ไม่ไปมีปัจจัยหลายอย่างครับ ไม่อยากที่จะเป็นประเด็นใหญ่โต แบบว่ามีความขัดแย้งอะไรกับใคร แต่ที่ไม่ไปก็คือ 1. มีลูกเล็ก และมันก็ต้องไปเจอคนเยอะ เราก็กลัวเรื่องความปลอดภัยเรื่องโควิด ถามว่าเกี่ยวกันไหมกับข่าวก่อนหน้านี้ที่เราถูกขู่ส่งพัสดุมีมีดไปที่บ้าน ตนขอตอบเลยว่าเรื่องนั้นตนไม่ได้ห่วง ไม่ได้กลัวอะไร แต่ว่าจริงๆ งานที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัย มีคนไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก ตัวผมเองเมื่อวานนี้ก็ไปล่องเรือและนึกในใจทำใจแล้วว่าส่งน้องโมไปเรียบร้อยแล้ว และคงไม่ไปร่วมงานดีกว่า ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ